กราบสวัสดีท่านผู้ชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว sai Chanel เนาะ วันนี้บ่าว sai จะพาทุกคนมาปั่นข้าวเนาะ เป็นการปั่น เทื่อสุดท้ายนะเพราะว่าแล้วแล้วเนาะวันนี้เมิดข้าวแล้ว เกี่ยวแล้วมาแล้ววันนี้เนาะเขางานกันแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะมาปั่นข้าวเนาะมาเบิ่งวิธีปั่นข้าว สำหรับ ท่านบ่าว sai จะใส่กระพุ้ยเนาะปั่นบ่ได้จ้างไว้เนาะ ปั่นเอง ใส่รถไถเนาะนี่เนาะเครื่องปั่นก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม มันจะเป็นกระพุ้ยแบบนี้เนาะ นี่ กระพุ้ยเนาะต่อจากรถไถ นี่อ้ายเขาปั่นนะ เอาเข่าก่อนใส่แล้วมันก็จะ ไหลออกมาเนาะ เขารีบก็จะถือพัดลมมานี่ปัดออกเนาะ เอา เราใส่กระซีไปปั่นเขาแล้วเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยนะ ปั่นแล้วแล้วบาดนี้ <laughs> ปั่นแล้วแล้วกองหนึ่งเนาะอีกกองหนึ่งบืนต่อ กองนี่
แม่
<laughs> นางจึกนั่นเนี่ยเนาะแล้วแกนี้แม่ <laughs> มาสวยเอานะท่านผู้ชมมาต่อมื้อที่สองนะมื้อนี้เบาไซกะกับอ้ายแล้วก็นะบ่าวพากันปั่นข้าวกะถือว่าใกล้สิแล้วแล้วการเห็นนาปีปีนี้ถือว่าแล้วเลยเนาะถงเป็นถงสุดท้ายแล้ว ก็ได้ปั่นใกล้สิแล้วแล้วเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยเนาะ กองบักใหญ่เมื่อวานนี่นี่นี่เดี๋ยวก็อยู่หุ่นหมดแล้ว นี่เนาะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว ใส่ได้เทื่อละสองหมัดเนาะเผื่อเฮาน้อย ต่อกับรถไถ จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม หลังจากปั่นแล้วก็จะหอยใส่กระสอบเนาะหลังจากปั่นแล้วก็จะหอยใส่กระสอบเนาะท่านผู้ชม บ่ไซก็จะเฮ็ดกินถ่าซุมเปิ้นเนาะซุมอ้ายแล้วก็น้าบ่าวเนาะ โดยปลาที่บ่ไซไปสิทธิ์มาเมื่อเช้านี่เนาะ เอาเวทไปสิทธิ์เอออยู่ห้วยก็ได้หกโตนะท่านผู้ชมนี่เนาะปลาเฮา บ่ไซจะต้มอ่าสู่อ้ายแล้วก็น้าบ่าวกินเนาะ นี่ปลาเฮานี่ตัวใหญ่เลย นี่ปลาขอหกโต เพื่อจับให้ นี่ อืมอุ้ยไปแล้ว เดี๋ยวไปเก็บปลากันนะท่านผู้ชม ไปสิทธิ์เบสเมื่อเช้านี่เนาะก่อนสิมาปั่นเขา ได้หกแต้ม ถือว่าหมานสมควรนะท่านผู้ชมหากินง่ายนะอยู่บ้านบ่ใช่ ชีวิตแนวกินเนาะ ก็แต่ดู นั่นไปอีกแล้ว เอา เอาเดี๋ยวบ่ใส่จะไปต้มปลากันนะท่านผู้ชม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เบิดเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไสนะเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะขอขอบใจที่รับชม